ทุกคน ก่อนนอนวันนี้ อาจารย์ดี้จะมาสอนภาษาเทพนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์ดี้จะสื่อสารกับท่านยมก่อนนะครับผม ท่านยมนี้ผมหมายถึงไม่ได้ลบหลู่ท่านยมทูตนะครับผม ท่านยมนี่คือ ก็ท่านยมทูตนั่นแหละ แต่คือท่านยมทูตที่ผมนับถือใน TikTok นะครับผม คือเขาใช้ชื่อว่ายมทูตนะครับ <laughs> เดี๋ยวพูดกับท่านยมกันนะ ขอรับ ท่านยมเขาชอบพูดขอรับนะครับ อ๋อ สบายดีฮะ เย้ ท่านยมเป็นอย่างไรพ่อง สบายดีก่อ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ลืมไปครับ ต้องรอท่านยมตอบมาก่อนนะครับ ท่านยมตอบมาแล้วครับผม ท่านยมบอกว่าสบายดีครับ เออ ท่านยมบอกว่าสบายดีขอรับ <laughs> แล้วท่านยมบอกว่า อย่าเอามาล้อเล่นนะ ขอรับ เดี๋ยวของจะเข้าตัว <laughs> เข้าใจไหม แค่นี้นะ ไม่มีอะไร บอกรักผัว ไม่มีอะไร